Pingxopticalglasses ยินดีให้บริการนะครับ รับวัดสายตาประกอบแว่น แต่ตอนนี้ทางเรารับตัดเลนส์ออนไลน์นะครับ ตัดเลนส์ตามใบสั่งแพทย์หรือตัดเลนส์ตามค่าสายตาของลูกค้านะครับ ทางเรามีเลนส์คุณภาพไม่ว่าจะเป็นเลนส์โปโต้ เลนส์มัลติโค้ด เลนส์บลูบล็อกบลูคัท เลนส์โปรเกรสซีฟ เลนส์อ่านหนังสือให้ลูกค้าเลือกใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียง หากลูกค้ากำลังมองเลนส์ที่มีคุณภาพดีๆ ไว้ปกป้องดวงตาของลูกค้าที่มีมูลค่า มากกว่าอะไรทั้งสิ้น เพราะเป็น สิ่งที่จำเป็นในการใช้ชีวิตนะครับ เพราะเรามาหาสิ่งที่จะปกป้องดวงตาลูกค้าให้อยู่กับเราไปนานๆได้นะครับ ด้วยการตัดเลนส์ที่มีคุณภาพและเลนส์ที่แบบว่าตรงตามค่าสายตาของลูกค้านะครับ เข้ามาดูก่อนได้ที่เพจของเรานะครับ ยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่าน เลนส์ของเรามีคุณภาพชัด แจ่มใสมั่นคง มีให้เลือกมากมาย ราคาย่อมเยา ตัดเลนส์พร้อมกรอบลด สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เข้ามาดูก่อนได้เลยครับ ขอบคุณครับ เข้ามานะ